อ๋อ เพื่อนผมนะ
นี่
ผมจำได้อยู่
โอ้ยขอร้องละเพื่อนผมเถอะ
ผมยังจำได้เลยว่า คนนี้เป็นตำรวจ
เอา
เพื่อนผมนะครับปายปายเนี่ยเป็นเพื่อนผมนะครับ
เอา
เพื่อนกันหมดนะครับยกเว้นนุกธนดลคนเดียวนะครับ
เอา ยังของมันวะ
ผมยังรู้เลยคนนี้เป็นตำรวจคนนี้เนี่ยวิศวะ
เอา
เฮ้ย
คนนี้เนี่ยมือ percussion สิงห์แบนด์
เฮ้ย
เป็นไง
เนี่ย อันนี้สองคนนี้ธุรกิจส่วนตัว
เอา
เอาละ
มึงรู้ถึงธุรกิจเขาด้วย
ผมจำได้เนี่ยก็คือเพื่อนผมไงแล้วคุณเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวทั้งนั้นลองถามเพื่อนดูไหมว่าเขารู้จักคุณไหม อันนี้รู้จักคนนี้ไหมครับ
ตกลงสูมูไผ่นี่ฮะ สูไปหูจักเขาแต่เหิง
ใครล่ะครับ
อันนี้ใคร รู้จักไหมครับ
ไม่เลยครับรู้จักแต่ปายปาย
อ๋อกูตีตำรวจซะเนาะกูตีตำรวจซะเนาะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไปหูจักเขาได้จับฮอตไล่เขา
มู มู
ฮะ
มู มู
บริยานเด้พอกูไปตำรวจด้วยกันเด้อ